สวัสดีครับ ผมบอลจาก Aura Visual System นะครับวันนี้เรามี product จากประเทศอังกฤษ ชื่อ ChamSys นะครับ มาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันนะครับ ChamSys คือบอร์ด Control Lighting ที่ ทั่วโลกรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งดังตัวอย่าง ที่ผ่านๆมานะครับ คอนเสิร์ตใหญ่ที่ลงกันก็จะเป็นTomorrowland ซึ่งจะใช้เป็น MQ 500 Stadium รุ่นนี้นะครับสำหรับ ChamSys นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 โมเดล โมเดลแรกนะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ Quick Q Quick Q เหมาะสำหรับ คนที่ยังไม่มีความรู้เรื่องDMX การทำซีนไฟ แล้วก็ความเข้าใจของการ ใช้งาน บอร์ด control ด้วย UI ที่ดูใช้งานง่าย ซึ่ง Quick Q จะมี ตัวเริ่มต้นก็จะเป็น Quick Q Rack ซึ่งจะเป็นแบบ control ผ่าน iPad แล้วก็เริ่มที่จะเป็นตัวที่เป็นบอร์ดตัวเริ่มเลยก็จะเป็น Quick Q 10 ครับ แล้วก็ ตัวถัดมาก็จะเป็น Quick Q 20ตัวถัดมาก็อย่างที่เราเห็นรุ่นนี้นะครับ เป็น Quick Q 30 ซึ่งโมเดลเนี้ย ทุกตัวสามารถใช้ iPad Control ได้มี Wi-Fi อยู่ในตัว ตัวถัดมานะครับ เป็นรุ่น Magic Q นะครับ Magic Q เนี่ยเหมาะสำหรับ คนที่ ทำซีนไฟเป็นแล้ว โปรแกรมไฟเป็นแล้ว เข้าใจเรื่องระบบ DMX Starter นะครับ ก็จะมี Magic Q 50คือตัวแรกที่ ตัวจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นตัว Magic Q 70 เป็นรุ่น Compact ยกง่ายๆ น้ำหนักเบา ส่วนรุ่น Pro นะครับ ก็จะมีเป็นรุ่น Magic Q 250 ก็จะเป็นลักษณะเหมือนที่เราเห็นแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นหน้าจอเดียว ส่วนรุ่น Pro ที่สุดก็คือจะเป็นรุ่น Magic Q 500 Stadium รุ่นที่เรามองเห็นอยู่นี้สำหรับ วิดีโอถัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำการใช้งานแต่ละรุ่นว่า มีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง ใครที่สนใจ product ของ ChamSys นะครับ ติดต่อได้ทางนี้ แล้วเจอกันครับ